ช่วงนี้เราจะเหินฟ้าไปที่ซาอุดิอาระเบียหลังจากมีข่าวบอกว่าค่ำคืนนี้แซะรวมถึงคณะกรรมการส่วนหนึ่งเตรียมที่จะพาฮุจญาตเดินทางไปค้างที่มีนาก่อน1วันเพราะว่าเทศกาลฮัจญ์นั้นจะเริ่มอย่างเป็นทางการในช่วงของวันที่ 9 ซุลฮิจญะห์นี้ล่าสุดเป็นอย่างไรท่ามกลางสภาพอากาศที่แตะเกือบ 50 องศาเซลเซียสครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยสัมภาษณ์กับอิหม่ามวุฒิวัยหวังบูครับผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอิหม่ามครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับขณะนี้เห็นบอกว่าเตรียมที่จะมีการเคลื่อนย้ายฮุจญาตไทยไปค้างที่มีนาก่อนเกิดอะไรขึ้นครับเชิญฮะ
ครับ คือ ท่านผู้เกียรติทั้งหลายครับเรื่องของฮัจญ์ก็กำลังที่คืบคลานเข้ามาใกล้เวลานะครับแต่ว่าเพื่อเป็นไปตามสุนนะของรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราจะออกไปอาราฟะห์นั้นรอซูล ได้กระทำไว้ก็คือการไปออกตะรวียะห์คือวันที่ 8คือวันที่8เดือน
ครับ
ซุลฮิญญะห์นะครับเราจะออกไปตะรวียะห์ที่มีนาไปนอนค้างที่นั่นแต่เนื่องจากว่าเป็น สิ่งซึ่งที่จะลำบากกับฮุจญาตของเราเพราะว่าในวันที่8เนี่ยจะมีฮุจญาตทั่วโลกที่จะเดินทางไปตะรวียะห์ที่มีนาทาง มุอัสสะซะห์ ยูโรปชกินาเซียจึงได้พิจารณาว่าโอเคเราควรที่จะออกไปตั้งแต่วันที่7เพื่อที่จะให้ความสะดวกกับฮุจญาตของเราโดยคืนนี้อินชาอัลลอฮ์ครับหลังจากมักริบเนี่ยเราจะเริ่มเดินทางออกจากนครมักกะฮ์ที่พักที่มักกะฮ์ไปสู่ที่มีนานะครับถือว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่8เป็นวันที่รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อพยพไปที่นั่น
ครับ ครับ
และไปอยู่ที่นั่น1คืนเช้าวันที่9ก็จะเดินทางจากทุ่งมีนาไปสู่อาราฟะห์ต่อไปและหลังจากนั้นเราจะอยู่ที่อาราฟะห์ผูกคุกที่อาราฟะห์หลังจากที่ละหมาด ซะวาลชัมหลังจากละหมาดซุฮรีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มดำเนินการในการขอดุอาในการซิกรุลลอฮ์ในการอิสติฆฟาร์จนกระทั่งถึงมักริบเราก็จะเดินทางออกจากที่อาราฟะห์กลับมาสู่มุซดะลิฟะห์แล้วก็เราจะอยู่ที่มุซดะลิฟะห์จนกระทั่งถึงมุนติสุลเลนคือหลังจาก24 นาฬิกาแล้วก็จะเดินทางเข้าไปที่ทุ่งมีนาไปทุ่งมีนาครั้งนี้เมื่อถึงที่พักแล้วเราก็จะออกไปขว้างยุมราตุลอกอบะห์เป็นวันแรกหนึ่งต้นเท่านั้นเองนะครับแต่ขอเรียนว่าปีนี้เรามีโอกาสที่จะ
ครับ ครับผม
ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่มีนาก็จะมีเบาะนะครับที่ให้นอนของแต่ละคนนะครับที่อาราฟะห์เราก็จะมีแอร์น้ำให้ซึ่งเป็นปีอีกปีหนึ่งที่เรามีการตะตะวุฒมีการก้าวหน้าในการที่จะดำเนินการเพื่อที่จะสนองตอบให้กับบรรดาฮุจญาตของเรานะครับที่จะได้ใช้สมาธิในการที่จะทำการบุกรุกที่ทุ่งอาราฟะห์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จึงทำให้เราได้มีโอกาสดำเนินการต่างๆเหล่านี้ต่อไปด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมอิหม่ามครับเรียนถามต่ออีกหนึ่งเรื่องของการเลื่อนไฟล์บินขากลับล่าสุดนี้ลงตัวหรือยังหรือยังคงกำหนดเดิมหรือเปลี่ยนกำหนดการใหม่แล้วครับ
เชิญครับ ครับ ตกลงเวลานี้นะฮะจะเป็นไปตามกำหนดเดิมนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนสนามบินนะครับขณะนี้ ขอโทษครับเงียบนิดครับ เงียบนิดครับเงียบนิดครับ ขณะนี้เราได้มีการตกลงกับทางการบินไทยแล้ว
ครับผม
ได้ทำการสล็อตเปลี่ยนใหม่ไปออกที่ มาดีนานะครับโดยเราก็จะเปลี่ยนขณะนี้เราได้ประชุมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำเรื่องต่างๆทั้งหมดเราจะเดินทางกันในวันที่ 17 กันยายน 2559 แต่เดิมนั้นจะออกจากที่ สนามบินที่ยิดดะห์เราไปเปลี่ยนไปออกที่สนามบินมาดีนานะครับ
ครับ
ไฟล์แรกในจะออกในวันที่ 17 เวลา 21:30 น.เวลาในที่นี่นะครับเราก็บวกไปประมาณ 8 ชั่วโมงก็จะถึงที่ทาง นราธิวาสและ flight ที่ 2 จะออกวันค่ำเดียวกันนะครับของวันที่ 17 แต่ว่าเป็นวันที่
ครับ
18 1:32 น.แล้วก็จะออกวันที่ 17 ทั้ง2 flight แต่เป็นเช้า 18 1 flight วันที่ 18 เราก็จะมี2 flight เช่นเดียวกันครับ 21:30 น.แล้วก็ 1:32 น.เป็นวันที่ 18 และเช้าวันที่ 19 ก็อีก flight หนึ่งเป็น2 flight แต่สำหรับ flight อื่นๆนั้นจะเป็น flight ที่ปกติครับแต่ออกจากที่ยิดดะห์ตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นไปวันนั้นวันละ1เที่ยวตลอดไปจนกระทั่งจะครบทั้งหมดอีก9 flight จะไปที่สนามบินจากยิดดะห์ไปสู่สนามบินที่หาดใหญ่ส่วน 4 flight นี้จะออกจากสนามบินมาดีนะห์ไปสู่สนามบินที่บ้านทอนนราธิวาสครับ
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นไปตามปกติเดิมจะอาจจะมีล่าช้าไป1วันเดิมจะออก16แต่เนื่องจากว่า16เนี่ยสล็อตเราไม่สามารถที่จะออกได้วันนั้นเพราะสนามบินจะเปิดวันที่17เราก็เลยดำเนินการในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะให้เราได้เดินทางไปเป็นปกติได้อัลฮัมดุลิลละห์ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณหลายฝ่ายด้วยกันครับขอบคุณจากบรรดา ท่านพานุที่ท่านได้ประสานอย่างเต็มที่ขอบคุณการบินไทยขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ขอบคุณหลายๆส่วนทางจุฬารัฐมนตรีก็ดีอะไรก็ดีเหล่านี้เราช่วยกันจนกระทั่งและขอบคุณการบินพลเรือนของที่ซาอุดิอาระเบียที่ได้ให้อนุญาตเราทำการเปลี่ยนไฟล์เปลี่ยนการเดินทางจากสนามบินที่นคร
ครับ
ยิดดะห์มาเป็นที่สนามบินที่นครมะดีนะห์ต่อไปครับ
ครับ ครับสุดท้ายนี้ให้อิหม่ามอวยพรวันอีดอัฎฮาปีนี้ที่จะมีขึ้นที่ประเทศไทยนะครับในช่วงของวันจันทร์ที่จะถึงนี้เชิญครับ
ครับผมขอสั้นๆนะฮะบอกว่าสิ่งที่เราปรารถนาก็คือความสันติเพราะฮัจญ์ปีนี้เป็นฮัจญ์แห่งอะไรครับการทำฮัจญ์เพื่อสันติภาพเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะเกิดสันติภาพก็คือความรักความสมานฉันท์และความสามัคคีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ความปรารถนาของพวกเราเพราะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะพวกเรานั้นได้เป็นผู้ซึ่งที่มีความ สันติตามชื่อของศาสนาเราคือศาสนาอิสลามศาสนาแห่งความสันติเราทำตรงนี้ให้เป็นสันติที่สุดขอให้เรารักกันในฐานะพี่น้องมุสลิมและก็รักกันในฐานะเพื่อนร่วมชาติสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยอดปรารถนาและหวังเหลือเกินว่าเหมือนกับวันครอบครัวของเราอีกวันหนึ่งวันอีดิลอัฎฮาทำอย่างไรจะให้ครอบครัวมีสุขนั่นก็คือสร้างความรักความสมานฉันท์ให้ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกัน สิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ใช้ในวันอีดินอัลฮาอีดินฟิตรีก็คือเดินทางออกจากบ้านทางหนึ่งแล้วกลับอีกทางหนึ่งทั้งนี้เพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาสพบกับคนทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันแต่สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ยอดปรารถนาและฝากให้กับพี่น้องของเราโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมและพี่น้องต่างศาสนิกที่อยู่ในร่วมกันในประเทศไทยก็จงรักภักดีแล้วก็เป็นคนซึ่งที่มีความรักแล้วก็ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สุดปรารถนาและยอดปรารถนาที่สุดครับวันนี้คงขอฝากไปเท่านี้ครับขอบคุณทาง
ครับ
White Channel นะฮะที่ได้
ครับผม
ดำเนินการให้กับเราได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็พูดคุยทางเราพร้อมที่จะให้รายละเอียดกับท่าน
ครับ
ตลอดเวลาครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับยะซากัลลอฮ์ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ